เฮ้ย กูจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน อะไรอยู่
รอบนี้เองเอาตัวเองเอาตัวไหนเข้ามา
นะพี่เนาะ
เต็ปถ้าไม่ปืนเอาปืนก็เจ้าชายอะมีสองตัวเนี้ย
เจ้าชาย เจ้าชาย
เออเออดีดีดี เดี๋ยวพี่เอาเอาตัวนี้มายืนไว้ก่อน
ที่ เราจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านโคโนฮะเองนะวะเนี่ย
เจสนักล่าหน้าตาดีชอบชื่อว่ะ
เตะออกได้ไหมเห็นแล้วมันใส่
<laughs>
เฮ้ยบัฟกูบัฟกูเออบัฟกู
เอ้ยพี่ก็บัฟพี่ก็บัฟมันอยู่นะ
พี่มันพร้อมแล้ว ขอดีดนิ้วทีเดียวพอ
เอ้ย มันเป็นไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นอ๋อพายุเยือกแข็งถูกแล้วนะถ้างั้นก็แปลว่าพี่บัฟมัน พายุเยือกแข็ง skill สายฟ้า
ทำไมผมมีลางสังหรณ์ว่ามอไฟแม่งแรงกว่ากระบองน้ำน้ำแข็งวะ
เรายังไม่รู้หรอกเราต้องรอดู รอดูรายละเอียดที่เกมมันปล่อยมาก่อนอ่ะเราตอนนี้เราก็ได้แต่มโนไปแบบต่างๆนานานั่นแหละ
อืมแต่ยังว่าแหละเราเล่นประสบการณ์การเล่นพวกเรามาหนึ่งปีเนี่ยเราก็รับรู้ได้ว่าเกมอยากได้ยอดก็ทำ
อืม
damage เวอร์ๆไว้ก่อน แค่นั้นแหละ
มันก็ไม่เสมอไปอะดิทุกตัวมันไม่มีหรอกที่มันจะมีแต่ข้อดีอ่ะมันต้องมีบางมันต้องมีข้อเสียบ้างแหละ
จุดเด่น damage หนักข้อเสียคือไปได้ไม่ทุกด่าน เออคุณจะมาตีแรงกว่าผมได้ไงนี่กูเป็นเทพนะเว้ย เออ ให้มันรู้จุดยืนซะมั่งพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อน กูเป็นเทพกูบินได้นะเว้ย
เฮ้ยพี่ก็บินได้เนี่ยเห็นนะพี่ก็บินได้แต่พี่บินได้แป๊บเดียว
อันนั้นพี่ตอบบารมีลิงด้วย พี่ผมว่าอีเวนต์
ทำไมอ่ะ เนี่ยนกไม่มีนกไม่มีหัวใจอ่ะ
อีเวนต์ประจำสัปดาห์ ไม่คือพี่ผมจะบอกว่าอีเวนต์ที่น่าดูประจำสัปดาห์ก็อีเวนต์เหี้ยที่ไปตีไอ้แมงกุจิอ่ะไม่ใช่ว่ามาทุกสัปดาห์ก็ได้
เอา เอาจริงๆนะอีเวนต์ holiday อ่ะถ้าเกิดเกมมันทำแบบว่าให้เราเลือก เลือกไอเนี่ยระดับความยากได้อ่ะ easy normal hard อ่ะเหมือนเหมือน
เฮ้ยเฮ้ย
co-op อ่ะมันจะดีมาก มันจะทำให้แบบว่าคน
แอมมี่โกงนะ
คนที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ แบบไม่มีตัวไม่มีตัว อี เอ็กซ์ อ่ะอย่างน้อยๆเขาก็ยังลงแบบระดับ easy ได้เว้ย
อืมไอ้เหี้ยเสือกทำเสือกไม่ทำแต่ลดเลือดแทนไป
ตอนนี้มันไม่ลดแล้วมันกลับมาปรับเป็นเหมือนเดิมเลือดพันล้านเหมือนเดิม
อืม
มันปรับมันปรับไปปรับมาอะไรของมันไม่รู้
ก็คือยังดีฟังเสียงคนเล่น ก็ยังดีที่เกมมันได้รับเออรับรู้ว่าคนเล่นเขาบ่นยังไงและรับฟังคือถ้าเป็นเกม
ไม่แต่มันมันบ่นก็มันปรับก็จริงแต่มันก็ปรับแค่วันนั้นนะวันสุดท้ายของของรอบนั้นน่ะแล้วพอมารอบใหม่มันก็เป็นเหมือนเดิม แต่เอาจริงๆอะทำแบบที่พี่บอกอะดีแล้วคือ เอ่อเลือกทำให้แบบเราเลือกระดับความยากได้อะคือจบเลย แค่นั้นแหละ
เฮ้ยทำไมรีเสิร์ชตีแรงวะ อ่าใครจะบินขึ้นไปก็บินครับกูคนหนึ่งนะที่ไปไม่ไหวแล้ว
โกอ่อนว่ะ โกปิโก้กากจุงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็โดนไฟดูด
เฮ้ยได้ดิ
นี่ไงพี่จิ้มให้ละ เอ้ยเอ้ยโกโกโกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไฟดูดเออพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
พี่ มีคนเอาไฟมาให้ผมโดนลวกอยู่พี่ ไม่ดีดนิ้วแม่งละ
ไม่ต้องดีดแล้วเอาไว้ไปดีดหนุนตัวหน้าหนุนขอให้ติดขีดนะแต่ได้ทีเดียวตายไม่ต้อง ไม่ต้องมาลากเลเซอร์บัก
ผมว่าเกมมันให้เราง่ายขนาด
โอ้โห
เออ
โกแม่งโกงว่ะ
ไอ้ กูกดชาร์จก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกมันรีบวิ่งเออกูชาร์จแล้ว
อ่าพี่พี่ยังไม่เข้าพี่ยังไม่เข้า เออเข้าไปชาร์จข้างในก็ได้นะโก้
ผมชาร์จข้างนอกเสร็จแล้ว
เข้าเข้าไปแปลงข้างในก็ได้
กระแสไม่ใช่
เพราะยังไงมันมันก็มีตัวอ่อนสองตัวแล้วก็มีไอ้เต้กระบองน้ำแข็งเมื่อกี้ที่เป็นตัวเก่งอีกตัวหนึ่งอ่ะ ขอแค่อย่าให้มันกดอันติก็พอแค่นั้นแหละ
อืมงั้นพี่ก็ห้ามตีหรือเปล่า
ได้พี่ไม่ตีเลยเนี่ยพี่พี่อยู่เฉยเลย โก้แปลงร่างเลยแปลงรอเลย
จ้ะคือมันฟาดเนี่ยมันได้สามรอย
อืมเอ้ยแขนไปละข้างนึงแล้วนะ สองข้างแล้วก็เอาเลยดีเลยเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
คือใครมีเจ้าชายฟูอะแม่งสบาย
<laughs> สบายตอนนี้แหละตอนที่มันมีบัคเลเซอร์นี่แหละ เออได้ตั๋วแฟตใบเว้ย
โลก ไปแค่
เฮ้ย
ที่เอา
นักล่า
เข้าห้องด้วย
นักล่าหน้าตาดีก็รอดตายนะได้ตั๋วอยู่
แปดใบเพชร
อ๋อ เลเวลยี่เลเวลท้าทายยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกแรงอะ ไอเราก็นึกว่าแบบน่าจะ สอง เอส บวก สาม เอส เอาไม่ใช่ถ้ายี่สิบสี่ก็น่าจะประมาณแค่ สอง เอส อะ
ที่เดวิลเราเท่าที่สังเกตมามันไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมที่ว่าอะไรอะเติมแพ็คแล้วแม่งได้ครั้งแรกได้คูณอ่ะใช่ไหม
ผูทุกเกมอื่นมันก็มีเหมือนกันนั่นแหละที่ว่าเติมเติมครั้งแรกแล้วมันจะได้แบบคูณสองอะ
เดวิลเรามีมีหรือเปล่าจำไม่ผิดไม่มีใช่ไหม
มีดิ มีดิ ก็ที่พี่เติม
มีเหรอ
ที่พี่เติมตอนไหนนั่นน่ะ ตอนที่โดนไอ้ชุด
เฮ้ย
costume นักสืบตำนานตุลักกี้อ่ะพี่ได้เพชรคูณได้เพชรม่วงคูณสองมานั่นน่ะ
เฮ้ย พี่ เฮ้ยพี่ทำไมดาบนักสืบเท่จังนะ
โอ้ชีเอ้ย
เท่จัง เท่แต่เสือกไม่ใช่เฉพาะไง
โอ้โห แบกแบกยับยับอีกแล้ว แต่เอาเอาจริงๆนะเซิร์ฟเราอ่ะ ดีตรงที่ว่าการแข่งขันไอ้พวกคะแนน raid boss อ่ะไม่สูงเยอะไม่สูงจนเกินไปเว้ยมันยังพอสู้ได้ เซิร์ฟอื่น
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟอื่นไหม
เซิร์ฟอื่นแม่งแบบโอ้โหไปกันแบบเจ็ดพันแปดพันนี่ เยอะเกินอันนั้นอ่ะ
ที่ลองให้ไอ้พวกยูทูบเบอร์บ้านเราไปแข่งดิไอ้เหี้ยวันเดียวเป็นหมื่น
เฮ้ยไม่แน่นะโก้ คุณบอลตังอ่ะอาจจะสู้ไหวนะเว้ยคุณบอลตังก็สายสายเติมแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ตะบอลนี่ผมตีเลยเจ็ดแปดพันนะอะ อย่าขาดรอยอะอะ พี่ผมจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนี้
อู้แล้วแต่พี่บอก <laughs> พี่บอกไอ้คำเดียวว่า ก็แล้วแต่
เฮ้ยเรื่องแบบนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องทบทวนให้ดีนะ
เก็บ เก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ผมก็ไม่อยากคิด
มึงเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนดีกว่าไหม
ไม่อยาก อะไรนะพี่
มึงเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนดีกว่าไหม
จะบอกว่าโอ้โหถ้าแข่งเนี่ยอะดรีนาลีนตึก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 อะ
เดี๋ยวพี่ก็ต้องมาอยู่กับมึงตีสองเกือบเกือบตีสามแบบวันนั้นอีกอ่ะ เอา
ไอ้แล้วอีเวนท์ที่พี่แข่งเกือบได้เนี่ยเกือบจะได้เนี่ยโอ้โหแล้วพี่ก็ต้องตื่นมา ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ก็ตอนนั้นพี่ตื่นพี่ตั้งนาฬิกาปลุกเลยตีสองตีสองห้าสิบ
โอ้ยเกลียดอี นางเงือกว่ะ
<laughs> มันมันบินเร็วมันมันว่ายเร็วไง ไม่เป็นไรพี่เก็บ
ไอ้เหี้ยคือ
พี่เก็บสามตัวแล้ว
แล้วคือดาบเทพดาบเทพตีเบาก็ช่วยอะไรผมไม่ได้นะพี่มันช่วยอะไรผมไม่ได้อะ
โอ้ยนั้นนักสืบน่าจะแรงเอสเดียวเองด้วยมั้ง
ไอ้เหี้ยคือแบบช่วยเหี้ยอะไรกูไม่ได้เลย ไง
ใกล้ตายแล้ว
ลำแล้วแล้ว กำลังเด้งมานาอยู่ปึ๊บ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 อ้าวไม่ทำเหี้ยอะไรเลยโอ้โห
เอ้ยรอดตายพี่รอดตายว่ะได้ตั๋วสิบสองใบ แล้วก็ได้เพชรเออรอดตายเว้ย
ช้ำดิ ผมพี่โก้ช้ำยังยังยังมีได้แปดใบเว้ย เออที่มันก็ไม่แย่